ครับสวัสดีครับสวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับสวัสดี ชาวสายบันเทิงสวัสดีคนสร้างสวนนะครับทีมงานคนสร้างสวนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาทำงานระบบเสียงนะครับเนี่ย มาลงเครื่องเสียงงานวิ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ มาลงเครื่องเสียงพอดี มาเจอ ความรู้ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆหรืออาจจะเป็นบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับก็ บอกต่อหรือก็ใครมีความรู้ที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะครับก็คือผมมาเห็นทางตลาดเขาเป็นกิจกรรมทางของตลาดนะครับ พอดีมาเห็นคุณพี่กำลังทำที่ผมสนใจพอดีเลย ก็ผมเดินดูมาหลายรอบแล้วล่ะแต่ยังไม่เห็น คนที่ดูแลคุณพี่ที่ดูแลนะครับพอดีพี่เขามาดูแลผมก็ ผมอยากพาทุกท่านพี่ๆนะฮะเพื่อนๆมา ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่า พื้นที่ประมาณโดมแค่นี้ ปลูกผัก ปลูกผักมีหลายอย่างนะครับ มันจะเป็น เหมือนกับไฮโดรโปนิกแต่ว่า ดูแล้วมันไม่ใช่มันเหมือนกับน้ำไหล แต่ว่า ผมมาดูแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นหิน <laughs> คราวนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาสอบถามความรู้กับพี่ๆที่ดูแลนะครับผมก็ยังไม่รู้จักพี่ๆนะครับผมก็เดินมามาเจอพอดีเพื่อ ทุกท่าน จะได้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ปฏิบัติร่วมกันนะครับผมก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมามาหาคุณพี่ก่อนที่ดูแลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีอันนี้คุณพี่อะไรนะครับขอขออนุญาตชื่อ
ับ ชื่อหมีครับ ชื่อหมีครับ
ชื่อหมีเป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลสวนที่นี่ครับ
ส่วนนี้ใช่ไหมครับเป็นเจ้าของเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยเอาที่มาที่ไปของตัวนี้ก่อนมันเป็นยังไงครับ
เอ่อที่ที่ปลูกผักเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่ที่ทำให้ส่งเสริมที่ตลาดให้มีให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานที่ตลาด
ต ตลาดอะไรครับผม
ตลาดธีรรัตน์ครับ
ธีรารัตน์นะฮะ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับผมที่
อยู่ที่ซอยจันทองเอี่ยมครับนนทบุรีครับ
อันนี้เป็นเป็นส่วนอะไรของตลาดนะครับผม
เป็นส่วนสนับสนุนการแนะนำลูกค้าของตลาดครับ
อืม อันนี้ปลูกผักอะไรมั่งครับดูขนาดโรงโรงเรียนทำแบบไหน ยังไง
โรงเรือนเนี้ยครับจะมีผักที่เป็นผักพวกผักสลัดกับผักพวกใช้ในบ้านนะครับพวกผักชี
อืม อืม
ขึ้นช่ายโหระพาอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วการการปลูกนะครับเป็นปลูกแบบแบบไฮโดรโปนิกหรือ
ปลูกปลูกไฮโดรโปนิกแบบน้ำไหล
พอแนะนำได้ครับว่าไอ้แบบเนี้ยมันเป็นระบบยังไง
มันเป็นไฮโดรโปนิกครับแต่ว่าวัสดุปลูกที่เราใช้เนี่ยเออผมจะใช้เป็นถ้วยเขียวแล้วก็ใส่กับเพอร์ไลท์ครับ
อืม
ระบบเนี้ยมันจะทำให้ เอ่อวัสดุปลูกเนี่ยมันสามารถปลูก ผักได้หลายอย่างผักเม็ดเล็กได้ผักชีได้ผักอะไรได้อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเม็ดโฟมเนี่ยบางทีเราปลูกแต่สลัดแต่ว่าปลูกผักชีขึ้นช่ายเนี่ยมันจะยากนิดนึง
อ๋อ โอ้เห็นผมเห็นที่บางที่ก็ปลูกใส่โฟมแล้วก็ไปลอยน้ำ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เอามาลงถ้วยแต่ว่าอันนี้ปลูกใส่
ปลูกใส่ถ้วยเลยครับ
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันเยอะไหมครับ
เอ่อข้อดีระบบเนี้ยทำงานครั้งเดียวครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติเราปลูกใส่โฟมเราต้องเพาะเม็ดก่อน
อืม
แล้วก็พอเม็ดเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็จับใส่โฟมอนุบาลอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอามาปลูกในราง
อันนี้ผมเริ่มสนใจแล้วล่ะก็ผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับโอ้ยขอบคุณมากเลยคุณพี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไปเลยครับเดี๋ยวจะให้คุณพี่พาไปแนะนำนะครับ ว่า ยังไงเริ่มเข้ามาปุ๊บ ขั้นแรกเลยก็คือขอขอสอบถามหน่อยไอ้วัสดุปลูกเนี่ยมันเป็นยังไง
ได้ครับ ครับผม วัสดุปลูกจะเป็นเพอร์ไลท์ครับ เราก็จะปลูกเอาวัสดุปลูกใส่แล้วก็หยอดเม็ดแล้วเราก็อนุบาลไว้ข้างใต้ราง
ตัวตัวนี้เป็นหินเขาเรียกหินเฟอร์ไลท์ใช่ไหม
เพอร์ไลท์ครับ
เฟอร์ไลท์แต่ข้างล่างก็ได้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 ลอยน้ำหรือยังไงไหมครับ
เออไม่ได้ลอยน้ำครับเพราะว่าอนุบาลใช่ครับ
ก็ไปอย่างนี้เลย อันนี้อันนี้หยอดเม็ดเลยใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะฮะ
หยอดเม็ดเลยครับ ใช่ครับ
โอ้ ไม่ต้องบางคนก็ที่เห็นว่าเอาใส่ฟองน้ำแล้วก็ไปไปลอยน้ำ
ครับ
แต่ตรงนี้ใส่หินแบบนี้ก็หยอดเมล็ดได้เลย
ใส่หินอย่างนี้หยอดเมล็ดได้เลยครับแล้วก็ให้สปริงเกอร์รดน้ำเอาครับ
อืมโอ้สปริงเกอร์รดน้ำรดรดยังไงครับ
ก็ที่นี่ผมจะตั้งอัตโนมัติครับให้รดน้ำพร้อมผัก
อ๋อ
มันก็จะได้รับน้ำของผักไปในตัว
รดรดน้ำโอ้สปริงเกอร์ข้างบน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ก็จากตัวนี้แล้วก็ ลองให้มันเติบโตอย่างเดียว
ใช่ครับ พอมันเติบโตเราก็จะได้ไซส์ที่มาเป็นไซส์เริ่มไซส์นี้ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลย
พอเราจะได้อย่างนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก หกวัน
หกวันขึ้นมาอย่างนี้นะเนี่ย
ครับ
ก็กล้อง GoPro ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับก็นี่ฮะ พอขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งหกวัน
อ่า พอขึ้นมาเซนหนึ่งเนี่ยครับถ้าเราก็เอาไปใส่ไว้ในรางปลูกได้เลยครับ
ใส่ในรางได้เลย
ใช่ครับ
ผมขอขอดูในรางหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
ได้ครับ <coughs> ในรางก็บางทีก็ใส่ได้เลยครับนี่เป็นนี้
โอ้ ขอขออนุญาตขออนุญาตนะครับหยิบได้เนาะ
เชิญครับเชิญครับได้ครับ
โอ้น้ำอันนี้เป็นน้ำไหลฮะ
ใช่ครับน้ำไหล น้ำก็จะไหลจากต้นทาง
อืม
วิ่งไปทางสุดรางและย้อนกลับมาในถังพักครับ
อืมอันนี้เป็นเป็นเป็น
<coughs> ถังพัก
ถังพัก
ถังน้ำปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ย เอ บี ทั่วๆไปใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เป็นปุ๋ย เอ บีทั่วๆไปครับ
อันนี้ปลูกผักอะไรมั่งครับหรือปลูกอะไรมั่งพี่
ก็ตอนนี้ผมมีลองปลูกมะเขือเทศดูครับ
อ๋อมะเขือเทศฝั่งนี้นะ
มะเขือเทศแบบนี้
อันนี้อันนี้ขอบแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปลูก
ครั้งแรก
อันนี้ใส่ยังไงมั่งครับเนี่ย
เอ่อมะเขือเทศเนี่ยเราใช้วิธีเดียวกันเขาเรียกเขาเรียกแต่ว่าฝรั่งเขาเรียก dust bucket คือการใช้วัสดุปลูก ที่เป็นตัวเพอร์ไลท์เนี่ยใส่ทั้งอันไปเลย
ใส่ใส่เต็มนี่เลย
ใส่เต็มไปเลยแล้วก็
อ๋อใส่เต็มไปเลย
เราจะมีการรดน้ำ ให้น้ำผ่านทางสายยางเส้นนี้ครับ
อ๋อ
สายยางเส้นนี้
ให้เป็นเวลาใช่ไหมอ๋อมันหยดอย่างนี้เลย
อ่าให้มันเลี้ยงน้ำตลอดเวลาเลยครับ
แล้วแล้วที่เหลือมันไปไหนครับ
ที่เหลือมันจะลงรางกลับไปแล้วไปใส่กลับไปที่ถังพักที่เดิมครับ
อ๋อรางมันอยู่นี่
ใช่ใช่รางมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อรางอยู่ข้างนอกนะครับอ๋อ
ก็คือว่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นระบบเหมือนอะควาโปนิกเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนจากวัสดุปลูกที่เราจะปลูกในน้ำครึ่งหนึ่งก็จะปลูกในเพอร์ไลท์หมดเลย
เพอร์ไลท์หมดเลยข้อข้อดีข้อดี
ใช่ครับ
น่าจะดีกว่าที่เราปลูกในน้ำโดยตรงใช่ไหมครับ
ข้อดีได้ดีจากน้ำโดยตรงเพราะว่าลักษณะของต้นไม้อะได้รับอากาศมากกว่า
อืม
เพราะว่ารากต้นไม้เนะครับจำเป็นที่ต้องใช้ออกซิเจนการที่เราเอาน้ำไปแช่เขาบางทีมันมีการที่เอ่อระดับออกซิเจนในน้ำมันน้อย
ไม่ไม่พอโอ
ไม่พอแต่พวกนี้มันทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลาแล้วก็มีออกซิเจนให้ต้นไม้
้ นี่ ไอ้นี่ไอ้ขอบนี้ นานแล้วยังครับที่ได้มาป่าในงานนี้
เออ
เริ่มปลูก
รู้สึกจะประมาณสัก หกสิบวันนะครับ
อืม
เริ่มได้ลูกแล้ว
เริ่มผมเริ่มเห็นลูกแล้ว
เริ่มได้ลูกแล้วครับ
หกสิบวันหกสิบวันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ครับ
ก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย เอ บี ธรรมดาทั่วไป
ปุ๋ยเอบี ครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยจะเป็นปุ๋ย เอ บี สำหรับไม้ผล
อ๋อเป็นเป็นสูตรของมันโดยเฉพาะ
เป็นสูตรสำหรับของไม้ผลโดยเฉพาะครับ
อ๋อ อันนี้ปลูกปลูกผักอะไรมั่งนะครับที่ขอขออนุญาตหน่อย
มี มีพวกผักสลัดครับมี cos มีอันนี้ผักชีอันนี้
อืม
green oak อันนี้มี มีเอ่อ red coral
เล็กแล้ว
อันนี้เอ่อ red cross อันนี้ red นี่ครับ red coral จะเป็นแบบนี้ครับ
นี่ก็อ๋อ
ใบมันจะไม่แตกต่างกันนิดหน่อยครับ
ใบใบจะไม่หยิกมาก
ใช่ครับถ้าจะเป็น red oak จะอยู่ทางด้านนู้นจะมี
แต่ผมแต่ผมผมผมเดินอยู่ข้างนอกนะผมไม่กล้าเข้ามาก็ ผมรู้สึกว่ามันมันต่างเยอะมากเลยกับที่เราเราปลูกกับน้ำโดยตรงนะครับบางทีปลูกกับน้ำบางที ปัญหาจะเยอะกว่าผมว่านะใช่ไหมครับ
ปลูกที่เป็นแบบ
กับ
ปลูกแบบโฟมปลูกแบบน้ำไหลเนี่ยครับข้อดีคือน้ำปุ๋ยได้รับการหมุนเวียนตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ปุ๋ยไม่ตกตะกอนครับ
อืม
มันมีออกซิเจนในน้ำพอเราได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลเนี่ยน้ำที่มาเนี่ยมันก็จะเพิ่มออกซิเจนในน้ำไปด้วย
อืม โอ้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องแช่น้ำนะครับนี่เขาให้
ไม่ต้องแช่น้ำเลยครับ
โอ้โหขอบ ขอบคุณมากเลย
ก็มันก็จะสะดวกสบายสำหรับ
อันนี้อันนี้มีอะไรอีกบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็น butterhead อันนี้จะเป็น butterhead ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ
อืม
red oak ครับ
เรดโอ๊กนะ
แล้วก็มี cos
ตัวโอ้ยขอ โอ้ยสุดยอดมากเลยนี่ครับมันสวยมากเลย
ครับจะเป็น cos เพราะว่าหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งคือที่เนี้ยผมพยายามลดปุ๋ยลงไม่ใส่เยอะแล้วก็อาจจะใส่เป็นตัวที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยเข้าไปแล้วก็ใส่ที่เป็นกากน้ำตาลเข้าไปครับ
อืม อืม อืม
เพื่อลดปริมาณการให้ปุ๋ยหลัก
อ๋อเอาเอาแบบว่าออร์แกนิก
อ่าใช่ใช่เสริมนิดหน่อย
มาช่วยด้วย เสริมนิดหน่อยเสริมทางใบหรือเสริมทางทาง
เสริมทางรากเลยครับ
ทางรากเลยเลยผสมข้างรากเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ผสมในน้ำปุ๋ยได้เลยครับ
อ๋อ ฉ่ำมากเลยนะผักผักชีของพี่เหรอ นี่ฮะเนี่ยพี่หยิบมาให้ดู เนี่ยรากสวยมากเลยนี่ครับ โอ้
อันนี้สีรากมันจะไม่ขาวจัวครับ เพราะว่าผมใส่พวกอย่างที่บอกกากน้ำตาลอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้มีสีของสีเข้มนิดนึง
อืม ก็คือออร์แกนิกมาช่วยเป็นผักเป็นเป็นเป็นปุ๋ยออร์แกนิกมาช่วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ นี่ฮะ ถ้าถ้ามีคนสนใจพออยากเข้ามาศึกษาหรือมาสอบถามอะไรพอได้ไหมครับ
มาสอบถามได้ครับ
มาที่
มาที่ตลาดธีรรัตน์ได้เลยครับ
ธีรรัตน์นะครับถ้าหรือถ้าใครสนใจมีเบอร์โทรไหมครับขอเบอร์โทร
มีที่เบอร์ตลาดก็ได้ครับศูนย์หกสอง
เบอร์ตลาด
ครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง หกห้าแปดเก้า ครับ
ครับก็คือระบบนี้เป็นระบบอะไรนะขอ
อะควาพอนิกครับเอ้ยไฮโดรโปนิก
อาคอ ไฮโดรโปนิก แบบน้ำไหลแต่ว่า
ใช่แบบน้ำไหล
ใช้วัสดุปลูกก็คือ
เป็นเพอร์ไลท์ครับ
เพอร์ไลท์หินเพอร์ไลท์
ครับ
อันนี้มีขายทั่วไปใช่ไหมครับ
มีขายทั่วไปครับ
แล้วโรงโรงเรียนแบบนี้
ครับ
มันมันมันดีไหมครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ร้อนมากเท่าไหร่
โรงเรือนนะครับ เอ่อ ผมเคยใช้โรงเรือนแบบชั้นเดียว แต่ที่เนี่ยเนื่องจากอากาศร้อนเลยทำโรงเรือนแบบสองชั้น
อืม แบบนี้ใช่ไหม
โรงเรือนแบบสองชั้นเนี่ยก็จะได้เรื่อง เอ่อ มีช่องระบายอากาศด้านบนเพิ่มครับ แต่ว่าผมติดพัดลมเสริมเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น
โอ้
แล้วก็มีข้างบนมีสปริงเกอร์เป็นตัวพ่นหมอก
จะ โอ้มีพ่นหมอกด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เวลากลางวันที่วันไหนที่แดดร้อนๆนะ
ใช่ครับ ก็จะมีที่นี่ก็จะมีพ่นหมอก แล้วก็สปริงเกอร์บนผัก
อืม สปริงเกอร์
แล้วก็สปริงเกอร์สำหรับรดผักอนุบาลผักข้างล่าง
อันนี้ก็ก็ให้ปุ๋ยไปไปด้วยได้ใช่ไหมครับ
เอ่อ สปริงเกอร์ส่วนใหญ่จะไปใส่เป็นน้ำเปล่าครับ
อืม โอ้โหผมเห็นเพียบ หยิบคอร์สแบบ โชว์นิดนึงเนี่ยผม <laughs> ผมเห็นมันฉ่ำมากเลย เดี๋ยวนะอันนี้เป็นกุหลาบเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ butterhead ครับ
เนี่ย เป็นเป็นกุหลาบเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้คุณพี่หยิบให้ดูนะมันฉ่ำมากนะครับถ้าถ้าถ้าใครสายแบบ สายผักออร์แกนิกนะครับนี่ฮะ โหรากยาวขนาดนี้เลย
ผักผม ผักผมเป็นผักนิสัยไม่ดีครับ ยอมหักไม่ยอมงอครับ
อืม
เตาแล้วหักเลย ไม่ยอม ไม่ ไม่ยอมหักเนี่ยครับ มันจะหักโป๊ะเลย
หักโป๊ะเลยไม่งอ
ไม่ยอมงอ
อือหือมันฉ่ำมากเลย เห็นแล้วมันเที่ยวเพราะเมื่อคืนก็กินที่ที่โรงของโรงแรมมาแล้ว
อ่า
<laughs> เป็นเป็นเป็นผักออร์แกนิกที่เขาทำจากที่โรงแรมไปงานนี่แหละแต่ว่าเขาทำมาให้กินแบบอร่อยมากเลย
ที่ ที่ผักเนี่ยครับ ก็จะมีหลายที่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเลือกพยายามเก็บผักที่ปุ๋ยจืด
อ
เพื่อืให้ความมีความปลอดภัยกับสำหรับคนผู้บริโภคครับ
ม
คือ คือนับวันเก็บครับ
อ๋อ
เวลาเรา เราสมมติในนี้รางเนี่ยเติมปุ๋ยทุกๆวันจันทร์กับพฤหัส
อืม
ก่อนที่เราจะเติมปุ๋ยเราก็จะเก็บผักขึ้นมาก่อน เพื่อให้ผักเนี่ยเราได้รับการสารเคมีน้อยลง
อืม โอ้พี่น่าแบบปลูกคละไปอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เก็บก่อน
อ่าเราเก็บก่อนให้ให้ปุ๋ยครับเพราะว่าพอผมปลูกแบบนี้คือผมจะปลูกคละกันหมดเลย
ถูกต้องไหม อ๋อแล้วก็ให้ปุ๋ย
วิธีปลูกคละกันหมดเลย
อืม
มันจะมีข้อดีคือว่า อาทิตย์หนึ่งเราจะเก็บได้สองครั้ง
อ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราปลูกพร้อมกันหมดแล้วเราเก็บข้างล่างเนี่ย
ืม
เวลาเรามีผักกินผักเราจะเยอะมาก เวลาผักเราขาดเราจะขาดสามประมาณสักสามสี่สิบวันเลย แต่วิธีเนี้ยเป็นวิธีปลูกที่สามารถเก็บผักได้
ครับ
อาทิตย์ละสองครั้งครับ
อาทิตย์ละของผมเห็นนะทำไมเอ้ยทำไมพี่เขาเขาปลูกปลูกแบบปนกันไปหมดเลยแล้วเวลาจะเก็บเขาจะเก็บยังไงแล้ว
ก็เราก็จะมาเลือกเป็นต้นๆเลย
บางคนก็ปลูกกันอันเดียวแล้วก็คือ เวลาเขาจะเก็บเขาก็จะไม่ให้ปุ๋ยงดปุ๋ยแล้วก็เก็บแต่ว่าคุณพี่นี่มีต้นเล็กด้วยต้นใหญ่ด้วยเวลาเก็บผมก็สงสัยนี่นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับคุณพี่คุณพี่อะไรนะครับ
หมีครับ
คุณพี่หมีนะครับที่อยู่ตลาด
ธีรรัตน์ครับ
ถ้าใครสนใจนะครับตลาดเนี่ย
เอ่อเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
นานหรือยัง สักพักหนึ่งนะครับก็คือ
ตัวห้องผักเนี่ยเปิดได้ประมาณสองเดือนครับ
อืม
ก็ถ้ามีคนสนใจอยากจะเรียนรู้การปลูกผักอะครับเอ่อที่ตลาดเนี่ยโดยผมเนี่ย
ใช่
ยินดีที่จะแนะนำให้ครับ
ใช่ครับมาติดต่อคุณหมีได้เลยใช่ไหมครับแล้วเข้ามาตลาดที่หรือเข้ามาที
มาติดต่อผมได้เลยครับ เข้ามาที่สำนักงานก็ได้ครับ
่ สำนักงานตลาดนะครับแล้วก็เข้ามาหาบอกว่าเรื่องพวกนี้มาศึกษาด้วยกันได้นะครับตอนนี้ผมก็เริ่มศึกษาศึกษาคราวนี้ศึกษาเสร็จปุ๊บผมไม่เก็บไว้คนเดียวผมก็อยากจะลงเป็น YouTube ให้เพื่อนๆพี่ๆศึกษาไปด้วยกัน
เรามาร่วมกันศึกษาดีกว่าครับเพราะว่าความรู้ว่าไม่มีสิ้นสุด
ครับผม ใครสนใจเข้ามาเรียนรู้นะครับที่ตลาด
ธีรรัตน์ได้เลยครับ
ธีรรัตน์นะครับ อยู่ใกล้กับ
อยู่อยู่ซอยจันทองเอี่ยมครับ อยู่ตรงรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ครับ เข้ามาในซอยนิดหนึ่ง
อืม หรือหรือพิมพ์ผมพิมพ์ Google มาก็มานะครับตรงนี้
ได้ครับ
ก็คือพิมพ์ตลาดธีรรัตน์เลยนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับ
ต้องต้องฝากมีอะไรฝากกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากปลูกผักอันนี้มั่ง
ก็ผักเนี่ยครับมันเป็นสุขภาพครับ ตลาดมีสโลแกนว่าอาหารดีสุขภาพดีชีวิตดีครับ ก็คือตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับสุขภาพที่ดี แล้วก็การที่เราปลูกผักเองเรารู้อยู่แล้วเราเราไม่ใส่สารเคมีแน่นอน
อืม
มันก็ทำให้เรากินได้อย่างรู้สึกอุ่นใจปลอดภัย แน่นอนว่าเรา เลี้ยงผักด้วยการมีคุณภาพที่ดีอะครับ
โอ้ต้องขอบคุณคุณพี่หมีมากนะครับกับตลาดธีรรัตน์นะครับที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆของชาว YouTube นะครับเพื่อเป็น เป็นที่คนติดตามผมเนี่ย ก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครัับ
ขอบคุณคร บ